ราศีพฤษภนะครับ เปิดหัวมาด้วยเรื่องที่ทำให้น่ากังวลใจนะครับ คือเรื่องของการงาน แม้จะพยายามมากเท่าไหร่ ผลงานที่ได้เนี่ยก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะครับ พอผลงานไม่ดี เงินมันก็ไม่ดีด้วยนะครับ ดังนั้นเราลองมาดูเรื่องของการเงินกันนะครับ การเงินนะครับ อย่างที่แจ้งไว้คือรายรับไม่ค่อยดี แถมรายจ่ายก็ยังมากอีกด้วย แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ลองมาดูไพ่ที่ได้กันนะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยหมายถึงการจัดการที่ดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะสรุปได้ว่าแม้รายรับไม่ดีและรายจ่ายยังมาก แต่โดยรวมยังจัดการไหวเอาตัวรอดได้ครับ เรื่องสุดท้ายคือเรื่องของความรักนะครับ คนที่ไม่มีคู่เนี่ย คนที่น่าสนใจอาจจะอยู่ใกล้ๆตัวนะครับ คนที่คุณเคยมองข้ามไป ดังนั้นลองมองข้างๆ อาจจะเจอก็ได้นะครับ